แล้วว่า โอ้ พิเพศน้องรักของพี่ นี่เจ้า จะเคืองขัด ไปถึงไหน ทุกเช้าค่ำพี่น่าร่ำไห้ อะไรหรือ
ฟังหูไว้หู
ไอ้ แล้ว มา พิศวาเถิดมา ขอ ให้พี่นาเศร้า เฝ้ากว่า
กราบกูมึงเรียกกูครูเออเพราะ
ภาคแทนเขาภาคแทนเป็นทศกัณฐ์
มึงภาคแทนแทนใคร
ภาค ภาคเป็นทศกัณฐ์ภาคแทนท่านผอ
อ๋อกู
ปกติท่านผอภาคตัวนี้
ไอ้พอนะ
เฮ้ยไปเรียกเขาไอ้เรียกไงเราเขาเป็นท่านต้องเรียกคุยกับทศกัณฐ์มาคุยกับผมทำไม
อะไร อ่ะ คุยกับใครนะ
ทศกัณฐ์ผมเป็นตัวสีขาว
อ๋อ
นี่ทศกัณฐ์ตัวสีเขียว
อ๋อไอ้ลูกกาไม่นี่หน้าหน้าหน้าดูหน้า
เออ
ดูหน้า
เอาไปตามบทตามเรื่องได้เขาออกมาให้รางวัลเนี่ย
อะ ต่อหรือว่าสองมาตรฐาน
ทำไมสองมาตรฐานยังไง
พระองค์เป็นพี่ใช่ไหม
ใช่
จะ กูเป็นคนไม่อาฆาตใจแต่ครูจำแม่น ไอ้ลูกศิษย์เนรคุณด่าครู
ไม่ได้ด่าเลยพอสั่งมาทั้งนั้นเลย
เออมึง
ที่ฉันพูดนี่พูดตามพอสั่ง
มึงเล่นกันเป็นทีม
จะยืมไปทำอะไร
พอกายสิทธิ์ใช่ไหม
พอกายสิทธิ์นิทามากมาย
หม่อมฉัน
โดนนิดเดียวตาย
หม่อมฉันยืมหน่อย
เอาไปทำอะไร
เอาไปปาลูกโป่ง
บ้า พอเขากาชาติช่วยเราเราช่วยกาชาติ
ช่วย ฮะเราช่วยกาชา
เคยอยู่กับไอ้พิเทพ
เจ้าคุณพิเภก
มึงไม่ต้องไปเรียกมันเจ้าคงเจ้าคุณเรียก
ตีเรียก
อ้าวเพราะเองบอกว่าเองเป็นข้าเต่าเต่าเลี้ยง
ก็หม่อมฉันไม่ ปะพี่พี่พี่
ฮะ
พี่ช่วยไปเรียกพี่เพกหน่อยดิ
เรียกใครเรียกใคร พี่เขาจะไม่รู้จักได้ยังไงแล้วเพราะเองรู้จักคุ้นเคยกับเขาก็ออกไปเรียกมาพอมันออกมาแล้วได้ทีนะ
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
ถ้าจะเอาหอกเนี่ยพุ่งสังหารเปล่าไม่อยู่กับจีนอยู่กรุงเทพ
อยู่เทพนะ
เออ
เอออ่ะงั้นพระองค์
ทำไม
เรื่องนี้เดี๋ยวผมชัดจัดการเดี๋ยวกูเรียกเขาไม่ได้ยิน
มึงกับใคร
มึงมึงมึง กับไอ้เตี้ยเนี่ย
เตี้ยได้ยังไงเขาเขาเตี้ยที่ไหนแล้วเขา อ่ะเบาๆเขาเบาๆอ่ะ
มึงจะตีทำส้นตีนอะไรดังๆมาตุกุยพี่
ไอ้ท่าแรกไอ้ท่าแรกไอ้ท่ากระดุกกระดุกอ่ะ
มา
มา
อ๋อท่าท่าเนี้ย
อ่ะท่านี้ตึ๊บตึ๊บ นี่นี่ท่าอะไร
อ๋อ
ท่าเรียกเลย
ท่าเรียกท่าเรียก
เอ๊ะมึงทำท่าอะไรแปลก
ถ้าพร้อมที่จะเรียก
ๆอ๋อแล้วเมื่อกี้เรียกยังไง
อ่า มา
เออ
อ่า มา
เออ
อ่า
ไอตอนนี้มึงโบกไป
หม่อมฉันเบรก
หาพี่หน่อยเถอะนะพระศรีอนุชา ออกมาเถิดนา ออกมาหน่อยสินะ
มา
ออกมาเถิดนา
มา
ออกมาสินะ